ปึ๊บ
จ้า
ปลาลงไปทอดครับ ครับครับ ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว เมนูปลาอีกแล้วครับวันนี้ครับ มาหาปลาอีกแล้วครับ
ที่บ่ได้โดดน้ำ
โอ้ ได้ ให้ไล่บริหัวอาหารมื้อหนึ่งมื้อหนึ่ง เอาเลย ปึ๊บ โอ้โห
บ่ต้องปล่อยลงเดี๋ยวได้เห็นมันเลยเหี่ยว
อีเท่าให้บ่เนาะ
คันหว่านปลาเอาน้องนี่บ่ได้เซาหว่านปลาเด้อ
อย่าว่าเถอะบัตร300หมื่นบ่ได้พอโต
เซาหว่านปลาเลยเด้อ
ยกบ่ขึ้นเลยครับเดี๋ยวไล่กิโลเอง โอ้โหหลายโพดดอก โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวเหรอ
ใหญ่
ตัวใหญ่อยู่
บ่ถือว่า
โอ้
ปลาราดพริก
เมนูวันนี้คือปลาราดพริก น้ำมันได้ที่แล้วบ่ครับ
เดี๋ยวเอามือลองมึงก่อน
โอ้ยอย่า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 
จ้า
ปลาลงไปทอดครับโอ้น้ำมันร้อนโอ้ระวังกระเด็นเด้อระวังกระเด็นเด้อพี่น้องเอ้ย
ออกทีละตัวครับ เพื่อความกรอบ
เดี๋ยวเขาไว้อย่างนี้ ใส่อุณหภูมิ ขั้นใดครับนี่จักองศาครับนี่
35
ว้าย35มันหิวสุก <laughs> ต่อไปเลย 75 องศานะครับบ่ แม่นบ่มีเครื่องวัดอุณหภูมิไว้ ขั้นตอนแรกนี่ เฮ็ดหยังก่อนครับ รายละเอียด
ทอดปลาให้มันกรอบๆก่อนครับ ได้ที่แล้วครับ
เอาสิให้มัน กรอบๆเนี่ยนะครับผม พยายามเอาราดพริกลงไปมันก็สินิ่ม เข้าเนื้อ
แล้วเอาไป
เดี๋ยวๆนี่คือหยังครับเนี่ย
เครื่องครับ
มีหยังไงครับเนี่ย
มีพริก ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดครับ กระเทียม
โอ้พริก รากผักชีบ่ครับเนี่ย
ครับผม นัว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 
เอาลงนั้นเลยบ่
ครับ ลงแล้วก็ตำเลย
ครับครับ ลงไปแล้ว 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 ครับ เอามาตำครับ อันนี้สูตรใหม่บ่ครับนี่ สูตร
สูตรใหม่ครับ
สูตรครับผม ปรุงในครกก่อนครับ จั่งค่อยเอาลงกระทะครับ คั่ว ล่ำล่ำ โอ้ย ถอยถอย อย่าไปอยู่ใกล้นั่น เป็นไงครับเชฟ นัวบ่ครับ
นัวอยู่
ขาดหยัง โอ้ น้ำตาลนะครับ น้ำตาลนี่บ่กะครับ เป็นกำ กะว่าสั่นจักเทื่อ สั่นสามเทื่อ สิเป็นจั่งใด ออกมาจั่งค่อยมาซิมกันเบิ่งครับ แล้วเฮาปรุงจั่งซี้แล้วนี่ เฮาเอาลงไปคั่วเฮ็ดหยังครับ ในกระทะ
โอ้ย มันฮ้อน
หอยมันฮ้อน โอ้ สูตรง่ายๆครับผม
สูตรบ้านๆครับ
ครับผม เบิ่งเด้อนี่นะครับ สำหรับคนขี้คร้าน เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ จะฮู้รสชาติตั้งแต่อยู่ในครก
โอ้ย
อิหยังกะ โอ้ยโอ้ย มันคือซิมหลายเทื่อแต่เชฟ <laughs> ลิ้นต่อมรับรสบ่ฮู้บ่
มะเขือเทศ
ใส่มะเขือเทศเลยบ่
ครับ
โอ้ มะเขือเทศก็ใส่เลย
นี่
ซิมเลยครับผม โอ้โห กินกับข้าวครับผม น่าฟินแน่ครับ อีกแล้วครับ แซ่บอีกแล้วครับผม เชฟว่า อย่าลืมนะครับ แม่บ้านนะครับผม คิดเมนูอาหารบอกเฮาได้ครับผม ที่ให้เบิ่งนะครับผม สิได้ไปเฮ็ดต่อนะครับ
แซ่บครับ
บอกสูตรด้วยนะครับผม สงสัยแซ่บอีหลี กินบ่เซาเลยครับผม
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
ก็คือว่าหิวบ่ โอ้ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็เสร็จไปแล้วครับ สำหรับเมนูปลานิลราดพริกนะครับผม น่ากินกันเลยทีเดียวเชียว แต่วันนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย โอ้
แซ่บ แซ่บ